แต่ละพันธุกรรมของคนมีอัตราการพอกไขมัน ในแต่ละจุดของร่างกาย
อือฮึ
พื้นที่ไม่เหมือนกัน ร่างกายที่ดีที่สุดก็คือร่างกายที่คุณรู้สึกว่าคุณมี แล้วคุณสุขภาพดีแล้วคุณพอใจ
อืม
แล้วมีใครมากำหนดได้ว่าออกกำลังกายแบบผมสิ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น Exercise ที่ดีที่สุด คือ Exercise ที่ร่างกายคุณต้องการ ถ้าคุณบอกว่าทำแบบเนี้ยตามฉันแล้วมันจะดีอ่ะ
อือฮึ
พิสูจน์ให้ได้นะมันดีทุกคน คุณไม่มีสิทธิ์พูด
อือฮึ
ว่าออกกำลังกายตามผมแล้วสุขภาพมันจะดีขึ้น body แต่ละคนอันนี้เข้าเรื่องต่อไปคือ body แต่ละคนมันได้มาไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่ะทีนี้คืออะไรไม่เหมือนกันเพราะอะไรโดยพันธุกรรมของเรา
อือฮึ
แต่ละพันธุกรรมของคนมีอัตราการพอกไขมัน ในแต่ละจุดของร่างกาย
อือฮึ
พื้นที่ไม่เหมือนกันเร็วไม่เท่ากัน ผู้หญิงบางคนพอกไขมันเร็วมีไขมันสะสมบริเวณสะโพกเยอะ
อือฮึ อือฮึ
บางคนไปสะสมที่หน้าอก บางคนสะสมที่ท้องท้องแขนบางคนสะสมที่หน้าท้อง
อือฮึ
แต่ละคนมีมาไม่เท่ากันเว้ย
บูมมองว่าแค่หน้าตาคนเรามันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ใช่สิ
นิสัยก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ใช่สิ เพราะฉะนั้นนิสัยของร่างกายในการเก็บไขมันและการสร้างโครงสร้างก็ไม่เหมือนกัน
อืม ถ้างั้นเราเลยแบบไม่อยากมองว่า
อ่า
เฮ้ย สมมุติว่าคุณไปเห็นดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งแล้วหุ่น หุ่นดีมากเป็น idol ของคุณเลย
อืม
แล้วคุณพยายามที่จะเล่นตามโปรแกรมเขา ฝึกตามเขา แล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณหวัง
เป็นไปไม่ได้
ใช่ มันเป็นไปไม่ได้เลย
คุณก็จะมีร่างกายที่ดีที่สุดในรูปแบบของพันธุกรรมของคุณ
อืม
แล้วร่างกายที่ดีที่สุดก็คือร่างกายที่คุณรู้สึกว่าคุณมี แล้วคุณสุขภาพดีแล้วคุณพอใจ
อืม
คือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าหนึ่งอ่ะผมบอกแล้วไงคุณมีร่างกายที่ดีบอกเลยหนึ่งคุณกระฉับกระเฉง
อืม
สองคุณเคลื่อนไหวได้คล่อง
อือฮึ
ไม่มีข้อต่อไหนที่มันเจ็บปวดข้อต่อข้อต่อติดไหล่ติดเข่าเสื่อม
อือฮึ
สามนะคุณสามารถใช้งานร่างกายในชีวิตประจำวันคุณได้อย่างเต็มที่
อือฮึ
นะสี่นะคุณไม่คุณใช้ชีวิตประจำวันแล้วคุณไม่หอบไม่เหนื่อย <gasps> นู่นนี่จนเกินไปอ่ะโอเคผมถือว่าคุณมีหุ่นและร่างกายที่ดี
<laughs> อืม
อย่าไปเยอะกับว่าโอ๊ยเอวคุณจะต้องเท่าไหร่ช่างการชั่งตวงวัดกับร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามพันธุกรรมคุณเสมอไป
อืม อืม อืม
นึกออกไหม
อืม แต่ถ้าคุณได้ออก อย่างน้อยคุณ อะ โอเค ถ้าคุณออกอะ คุณเริ่มออก อย่างน้อยคุณก็ได้สุขภาพของคุณแน่ ๆ คือสุขภาพคุณต้องดีแน่ ๆ อะ ที่คุณ
ถูกถูกต้องถูกต้องคือเอา performance เป็นหลัก
อืม
อย่าเอาสัดส่วนมาเป็นประเด็น
อืม
นะนอกจากโอเคอาชีพการงานคุณมันคือเรื่องสัดส่วนคุณเป็นนางแบบนายแบบคุณเลือกเส้นทางนั้นอ่ะก็ไปควบออกกำลังกายควบคุมมาซะ
อืม
นึกออกปะ
อือฮึ
อ่ะอันมันอันนี้คือ lifestyle choice ของแต่ละคนนะแต่การที่แบบว่าฉันต้องหุ่นดีเป็นนางแบบฉันถึงจะมีความสุข
อืม
คุณอย่าไปอ้างอิงตรงนั้น เพราะว่าผมรู้จักนางแบบเยอะ
อือฮึ
เขาหุ่นดีเขาไม่เห็นจะมีความสุขตลอดเวลาเลย
อือฮึ
เออ หุ่นแม่งก็เป๊ะตลอดเวลา
เข้าใจ
ก็ทุกข์ก็หนูไม่ได้กินนะคะ
<chuckles> นั่นก็คือนั่นก็
หนูไม่อยากกินนะ
<laughs> ก็นั่นก็คือทุกข์แหละ
เออ มีเพื่อนผมเป็นคนนึงเป็นนางแบบเขาบอกว่าเลยว่า เคนรู้รู้ป่ะความสุขที่สุดของนางแบบคืออะไร กูอยากแดกอะไรก็ได้เราไม่อ้วน
ตายแล้ว <chuckles>
นี่คือความฝันของนางแบบเว้ย โอเค
อือฮึ
แล้วแล้วแล้วเราจะเอาอะไรมาตัดสินความสุขอะกับร่างกายอะ
ก็จะ ถ้ามองก็คือน่าจะตัวเราเนี่ยแหละ น่าจะดีที่สุดว่าอะไรคือ
ก็ถึงบอกไงว่าเอาเอา wellness กับ performance มามามาพูดกันดีกว่าไหม
อือฮึ
เออ คุณเดินขึ้นสะพานลอยได้ไม่มีปัญหาใช่ป่ะ
อือฮึ
คุณใส่เสื้อผ้าที่อยากใส่ได้โอเค
ใช่ อือฮึ
อ่า คุณมีแรงในการใช้ชีวิตประจำวัน คุณเดินขึ้นลงฟุตบาท ขึ้นลงบันไดไม่สะดุด
อือฮึ
ใช่ป่ะ ยกของเข้าหลังรถได้เต็มที่ อุ้มลูกได้ไม่เมื่อย
อือฮึ
นอนหลับสบายไม่ปวดหลัง นั่งทำงานได้ไม่ปวดคอบ่า เฮ้ยโอเคแล้วป่ะวะ
อือ แค่นี้แหละ ก็คือก็ ก็มีแค่นี้แหละ คือความสุขอะ
ใช่ป่ะ เออ
<chuckles>
อย่าเยอะ
อือฮึ
อย่าเยอะกับร่างกาย เพราะว่ายิ่งคุณเยอะกับร่างกายอ่ะนี่ยิ่งเครียด
อืม
การออกกำลังกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลย
อือฮึ
อืม การออกกำลังกาย คุณเห็นคลิปโชเก้ weight training ป่ะ
โชเก้ เวตเทรนนิงครับ
คลิปโชเก้ที่เป็นนักวิ่งมาราธอนระดับโลก
อือฮึ
เขา squat ไหม เขา deadlift ไหม น้อยมาก
เขาแทบจะไม่ ไม่เลย
เออ เออ
อือฮึ
แล้วมีใครมากำหนดได้ว่าออกกำลังกายแบบผมสิ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
ไม่มี ไม่มีใคร
ถูกไหม
ใช่ครับ
Exercise ที่ดีที่สุด คือ Exercise ที่ร่างกายคุณต้องการ
อื้อฮือ
หลังคุณไม่มีแรง
อืม
คุณ train หลัง
อือฮึ
คุณเดินคุณทรงตัวไม่ได้ คุณ train กล้ามเนื้อสะโพก คุณ train กล้ามเนื้อขา
อือฮึ
ไหล่คุณติด ไหล่คุณยกไม่ได้ไม่มีแรง คุณ train กล้ามเนื้อไหล่
อะฮะ
อืม
ก็เจาะให้แบบว่าความต้องการของตัวเราดีกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องอย่าไปอ้างอิงว่า
ไม่ต้องไป
performance ของผมจะต้องเหมือนดาราหรือนักกีฬาคนไหน มันไร้ประโยชน์
อือฮึ
แล้วดาราที่คนผมพูดเลยนะ สื่อจะลงทัวร์จะลงก็ลง ถ้าคุณบอกว่าทำแบบเนี้ยตามฉันแล้วมันจะดีอ่ะ
อือฮึ
พิสูจน์ให้ได้นะมันดีทุกคน อ้าว ถ้ามันดีอ่ะ
<chuckles>
คุณเคลมว่ามันดีอ่ะ ใช่ป่ะ
อืม
ทุกคนที่ทำตามชีวิตไม่ต้องดีขึ้นป่ะ
อืม
เออ คุณไม่มีสิทธิ์พูด
อือฮึ
ว่าออกกำลังกายตามผมแล้วสุขภาพมันจะดีขึ้น
อือฮึ
ทุกคนต้องการการออกกำลังกายและกระตุ้นที่ไม่เหมือนกันเพราะทุกคนมี
อือฮึ
performance และความต้องการในร่างกายไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน การออกกำลังกายมันควรจะเสริมไลฟ์สไตล์ ไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์กูขาดอะไรไปบางอย่าง
อืม
ถ้าคุณไปถามดาราฮอลลีวูด หรือว่านางแบบระดับโลกทุกคนถามว่าคุณมาเป็นนางแบบได้ยังไง เขาบอกเลย ฉันขอบคุณพ่อแม่ฉันมากที่ให้ตั๋วลอตเตอรี่พันธุกรรมที่ดี
อา ใช่ ก็เหมือนว่าเกิด มา แบบว่ามีกรรมพันธุ์ที่ดี มีอะไรอย่างเงี้ย ตรง ตรงตรง
ถูกต้อง
ก็โอเคแหละ
นี่เขาไม่ต้องออกกำลังกายหนักหรอกให้อึมขนาดนั้นน่ะ
อือฮึ
มันเป็นอย่างนั้นเอง
<chuckles>
คุณไปดูชายหาดแถวบราซิลก็แม่งหุ่นคล้ายๆกันเกือบทุกคนอ่ะ คุณไปดูคนรัสเซียที่แบบว่าเป็นในหมู่บ้านที่เขาเป็นนางแบบกัน ก็หน้าตาคล้ายๆนางแบบทุกคนอ่ะแล้วดันเขาโมเดลเขาดันไปคัดคนที่สวยที่สุดที่หุ่นมัน
อือฮึ
perfect ที่สุดมา
อือฮึ
แล้วคุณก็จะบอกว่าฉันอยากเป็นแบบนี้ มึงไม่ได้เกิดมาแบบนี้อ่ะ
ก็คุณไม่ได้เกิดมาครอบครัวเดียวกับเขาอะคุณไม่มีกรรมพันธุ์แบบเขาอะ
เออ ถูกต้อง
สึง ถึง ถึงต่อให้คุณจะพยายามจะปั้น โอเค มัน มันก็ใกล้เคียงแหละ แต่อาจจะไม่ได้
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเขา
ใช่ เพราะฉะนั้นศาสดาเกิดกล่าวไว้ว่าคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน หุ่นเธอหุ่นฉัน มันยังไงวะใช่ไหม
นี่ก็เคลียร์แล้ว
พอใจในหุ่นที่ตัวเองมีดูแลร่างกายตัวเองให้ดีในสิ่งที่ร่างกายมันจำเป็นต้องการ
อือฮึ
แค่นั้นพอแล้ว อย่าเยอะ อืม